สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่จะมาแบ่งปันเทคนิคในการคัดเลือกนกขึ้นไปทำต่อนะครับ นกในภาพนะครับทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็น turquoise blue นะครับ ทุกตัวเป็น violet หมดนะครับ ต่างกันที่ single violet แล้วก็ double factor violet นะครับ ก็คือSF DF นะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับที่แตกต่างออกมาก็คือตัวหน้าตัวขวาเนี่ยฮะ ที่เป็นตัวเล็กๆ ตัวนั้นก็เป็น age นะครับ เป็น spangle เป็น age นะครับ หลายๆคนเรียก spangle ผมก็พยายามจะปรับให้คนมาใช้คำว่า age ให้เยอะๆนะครับ แต่ก็ค่อนข้างยากนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ หลายๆท่านนะครับ มีวัตถุดิบที่อยู่ในมือค่อนข้างดีนะครับ แต่พอถึงเวลาจะคัดนกขึ้นไปทำกลับเอาตัวที่รองเป็นตัวรองนะครับ หรือว่า ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปขึ้นไปทำดีนะฮะ ผลสุดท้ายพอได้ผลผลิตออกมานะครับ มันก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า turquoise blue นะครับทุกตัวในนี้เป็น turquoise blue นะครับ turquoise blue เนี่ยมันเกิดขึ้นในสายพันธุ์ fischeri นะครับ การที่ว่ามันมาอยู่ในหัวดำได้นะครับ มันเกิดจากการ transmutation นะครับ หรือการย้าย mutation จากสายพันธุ์ fischeri นะครับ ให้มาอยู่ในสายพันธุ์ personatus นะครับ ทีนี้ไอการย้ายเนี่ยครับมันก็ต้องอาศัยการทำtransmutation ที่เรียกว่าการทำ F นะครับ ตีเป็นหลาย ๆ รุ่นเป็นนก F นะครับ อย่างนกในภาพนี้นะครับก็อยู่ประมาณ F4 นะครับ ทุกตัวนะครับอยู่ประมาณ F4 โดยประมาณนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันในแต่ละตัวนะครับ นี่คือวัตถุดิบที่ผมมีทั้งหมดนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะเลือกสักตัวหนึ่งไปพัฒนาต่อนะครับ เรามาพิจารณาทีละตัวครับว่า มันมีตัวไหนที่สมควรคัดไปทำต่อตัวไหนที่สมควรจะต้องตกทิ้งไปเพราะอะไรนะครับ มาดูเหตุผลกันนะครับ เราต้องสมมุติฐานก่อนนะครับว่า ตัวอีกฝั่งหนึ่งที่เราจะเอามาเข้าเนี่ย เป็นนกที่อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีแล้วนะครับ เราจะไม่เอาไปเข้าในนกที่มันไม่ดี หรือด้อยกว่าพวกนี้นะครับ เพราะหลักการทำนก F ยิ่งเยอะเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่า ปกติเวลาผมจะทำนกนะครับ ผมจะให้คะแนนนกในแต่ละตัวก่อนว่า นกตัวนี้เต็มร้อยเราให้เท่าไหร่นะครับ เช่น อย่างกรณีนี้ผมมีพวกนี้นะครับ ผมก็จะมาประเมินแต่ละตัวก่อนว่า แต่ละตัวเนี่ยถ้า 100 คะแนนเราให้เท่าไหร่ แล้วคู่ที่จะเอามาเข้านะครับ สมมุติผมมีนกที่เตรียมพร้อมไว้สำหรับจะเข้ากับพวกนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ 60ไม่สิ80โอเค 80 โดยเฉลี่ยนะครับ ให้ 80 เต็มร้อยครับ ตัวที่จะมาเข้าพวกนี้ แต่ทีนี้เรามาดูพวกนี้ทีละตัวครับว่าในแต่ละตัวเราจะให้เท่าไหร่ แล้วเราค่อยเอาไปเข้ากันนะครับ เช่นยกตัวอย่างในทั้งหมดทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ อย่างตัวซ้ายกรงซ้ายที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ ตัวนี้หัวดำนะครับ หน้ากากดำนะครับ เป็นสีดำนะครับ คอก็ค่อนข้างคว่นพอสมควรนะครับ คางก็ครอบลึกพอสมควรนะครับ เป็น DF Violet นะครับ แต่จริงๆ พวก DF Violet ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับสำคัญที่สุดคือ Turquoise Blue นะครับ เพราะว่าเรากำลังข้ามสายพันธุ์โดยการให้ Turquoise Blue นะครับจากสายพันธุ์ fischeri มาสู่สายพันธุ์ personatus นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ turquoise blue นะครับ ส่วนตัวที่เป็น mutation อื่นที่มันแถมมาก็ถือเป็นของแถมไปนะครับ ไม่ใช่สาระสำคัญนะฮะทีนี้เรามาดูตัวนี้นะครับ หน้ากากค่อนข้างดำนะครับ คอคว่นนะครับ ส่วนอกก็เป็นเส้นตัดตรงนะครับ ไม่หยักไม่ลึกเกินไป ไม่ตื้นเกินไปนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ หน้ากากสีน้ำตาลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันลองสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าหน้ากากสีน้ำตาลอกพอๆกันเลยครับสองตัวนี้พี่น้องกันนะครับ สีก็พอๆกันนะครับ ขนาด body พอๆกันนะครับถ้าให้คะแนนนะครับ ตัวอย่างตัวหน้านี่ครับ ผมก็จะให้อยู่ที่ประมาณ 70 นะครับ แล้วตัวหลังก็อยู่ที่ประมาณ 60 นะครับ drop ลงไปนะครับ ฉะนั้น 2 ตัวนี้เราแน่นอนว่าถ้าจะคัด 2 ตัวนี้เราก็ต้องคัดตัวที่ อยู่ด้านหน้านะครับ คือให้ 70 นะครับ เมื่อกี้กับตัวที่เราตั้งสมมุติฐานไว้ว่า เรามี ที่จะเอามาเข้ามัน 80 นะครับ ลองคิดว่าถ้าสมมุติเอาตัวที่มันมีความสวยระดับ 80 คะแนนนะครับ กับตัวเนี้ยที่มันอยู่ในระดับ 70 คะแนน ผลที่ได้มันย่อมอยู่ระหว่าง 70-80 ถูกปะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวด้านหลังไปเข้านะครับ ตัวด้านหลังเป็น 60 ตัวด้านหน้านะครับ อยู่ที่ 80 ฉะนั้นผลที่ได้มันก็จะอยู่ที่ประมาณ60 ถึง 80 นะครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีตัวที่สวยได้บ้าง หรือว่าตัวที่ ลดลงบ้างนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ มันไม่ได้ออกมาตามที่เราคิดเสมอนะฮะ แต่ว่าถ้าเราคัดนกไปดีนะครับ มันก็จะมีผลเป็นอย่างมากนะครับ อย่างคู่นี้นะครับ เราคัดตัวหน้านะฮะ คัดตัวหน้าขึ้นมาทำต่อนะครับ เสร็จปุ๊บผมไม่ได้มีแค่ 2 ตัว ผมมี 4 ตัวครับ 4 ตัวเราก็มาดูตัวอื่นด้วยครับว่าที่อยู่ในสต็อกเรามีอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวนี้ตัวขวานะครับ สังเกตได้ว่าถ้าเทียบกับตัวซ้ายนะครับ คอตัวซ้ายคว่นกว่านะครับ แต่ตัวขวา body หนากว่านะครับกระโหลกหนากว่า ครอบลึกพอๆกันนะครับ ความคมชัดของ หน้ากากของครอบนะครับ ตัวซ้ายคมกว่าชัดกว่าเข้มกว่านะฮะส่วนตัวขวานะครับ ยังด้อยเรื่องคอนะครับ ส่วนหน้าอกนะครับ ก็ไม่ลึกนะครับ ยังถือว่าแคบนะครับ ถ้าเทียบกับตัวด้านซ้ายนะครับ ความสมสัดส่วนก็ยังไม่เท่าตัวซ้ายนะฮะ จริงๆจะว่าไปมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นถ้าเทียบ 2 ตัวนี้นะครับให้คะแนนนะครับ ผมก็จะให้ 70 เท่ากันนะครับ เพราะว่าตัวหนึ่งมันมีความด้อยเรื่องคอเห็นไหมครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็มีความเด่นเรื่องคอครอบก็พอๆกันนะฮะ ส่วน body ตัวขวาดีกว่านะครับ ส่วนตัวซ้ายก็ได้เรื่องเส้นตัดอกที่ตรงนะครับ ส่วนตัวขวาเส้นตัดอกมันยังเว้ายังแหว่งอยู่นะฮะ เสร็จปุ๊บอ่ะมีอีกตัวหนึ่งด้านหลังที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนั้นเป็น age นะครับ เป็น mutation age age เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อตัวนกได้นะครับ ในการพัฒนาตัวนกนะครับ ฉะนั้นผมก็อาจจะตัดทิ้งนะครับ แต่ตัวนี้ถูกตัดทิ้งอยู่แล้วครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าตัวมันเล็กครับ ลองดูสังเกตดูในภาพนะครับกะโหลกต่างกันกับตัวด้านหน้ามากเลยนะฮะ นกมันไม่ค่อย <laughs> มันโอเค เนี่ยเห็นป่ะครับ นี่คือความแตกต่างของนก2ตัวครับ ฉะนั้นถ้าถามว่าผมมีนก4ตัว นก4ตัวนะครับ ที่จะเอาไปทำต่อได้นะครับ ผมก็จะเลือก2ตัวที่ ได้70คะแนนนะครับ ตัวหลังนี่สอบตกไปเลยนะครับ ต่อให้มันไม่มีเอจนะครับ แต่ว่าเรื่อง body เรื่องอะไรมันยังไม่ผ่านนะครับ ลองดูครับ นกตัวหน้ายืนบังมิดเลยครับ เห็นป่ะครับ นะฮะ อันนี้ยังสูสีกันนะครับ ทีนี้ถ้ามาเทียบกันอ่ะลองดูไกลๆภาพไกลๆ2ตัวนะฮะ ระหว่างตัวที่เราให้70คะแนนทั้งคู่นะครับ ตัวขวาหนากว่ามากเลยนะครับ เห็นว่า อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ทีนี้เราก็ต้องกลับไปพิจารณาอีกแล้วว่าไอ้ตัว80คะแนนที่เราตั้งไว้ที่เราจะเอามาเข้าอะครับ มันเหมาะสมกับตัวนี้แค่ไหนนะครับ ว่า มันตัวนั้นอาจจะเด่นเรื่องคอด้อยเรื่องหัว ถ้าด้อยเรื่องหัวก็ต้องแน่นอนว่าพวกนี้หัวมันยังไม่ดีนะครับ มันก็จะต้องฉุดลั้งกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวที่หัวเด่นด้วยนะครับ แล้วก็คอเด่นด้วยนะครับ ส่วน body ก็อาจจะได้จากพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสมมุติเรามี นกที่ คอยังไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า body ดีหัวดีก็ไม่สมควรเอาไปเข้ากันนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ แต่อันนี้คือให้กะเกณฑ์คร่าวๆก่อนนะครับ ว่า วิธีการเลือกนกนะครับ เราต้องตัดทีละตัวตัดทีละ choice นะครับ นกที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องเก็บมาทำต่อนะครับ ไม่ต้องมาพัฒนาต่อ เพราะว่าผลผลิตที่ได้มามันก็จะไม่ต่างกันรุ่นพวกมันเนี่ยครับ ถ้าสมมุติอ่ะ บางคนนะครับ อยากจะลองว่าเฮ้ย เอา parblue ชน parblue เลย turquoise blue ชน turquoise blue เลยเนี่ยอาจจะเอาตัวซ้ายชนตัวขวาก็ได้นะครับ ถ้ามันเป็นผู้เมียนะครับ ผลที่ได้ออกมาคืออะไรครับ มันก็ไม่ต่างกับพวกนี้ครับ ฉะนั้นความคมความ คอที่จะดีขึ้นได้มันก็ยากมากนะครับ body จะใหญ่ขึ้นมันก็ยากนะครับ คอจะคม เส้นตัดจะชัดมันก็ยากนะครับ เพราะว่าตัวพวกมันเองก็ยังไม่ได้ดีเลยนะครับ หลักการคือถ้าพูดให้เข้าใจขมวดจบง่ายๆเลยก็คือ เอานกตัวที่ด้อยกว่านะครับ ไปตีกับนกตัวที่ดีกว่า เพื่อให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องคัดให้ รายละเอียดดูทั้งหมดเลยครับ อย่างผมเห็นว่าเมื่อกี้ผมบอกทั้งหมดเลยว่าต้องดูที่หน้าอกเส้นตัดที่อกเส้นตัดที่ข้างครอบที่สีหัวเม็ดสีหัวที่เป็นสีน้ำตาลสีดำต้องดูให้ละเอียดนะฮะ body เห็นว่าเรื่องคือส่วนตัวผมแล้วผมให้ความสำคัญกับเรื่อง body เป็นอย่างมากนะครับ อย่าง4ตัวนี้นะครับ สอบตกไปแล้ว2ตัวคือตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ2ตัวเลยที่ตัวเล็กๆนะฮะอันนั้นคือตัดออกไปเลยนะครับ ส่วน2ตัวนี้ก็ต้องมาวัดกันอีกทีนึงว่า เมื่อโตเต็มวัยแล้วนะครับ อายุปีกว่าที่พร้อมขึ้นทำแล้วเนี่ย ตัวไหนดีกว่ากันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะได้เทคนิคหลายๆ เรื่องไปนะครับ แอบเก็บ ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ